วันนี้เราจะมาทำคลิป Pick a card กันนะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิป Pick a card ในหัวข้อที่ว่า คนที่รักจริง และต้องการ ปกป้องคุ้มครองคุณ มีไหม ให้ท่านเลือกมา 1 ทีม 1 2 3 4 ทีมที่1คนที่รักจริงและต้องการปกป้องคุ้มครองคุณเนี่ย ได้ไพ่7ดาบ เป็นไพ่โจร ได้ไพ่7ดาบ ได้ไพ่เจ้ากรรมนายเวร ได้ไพ่ โดนลุมทำร้าย อสูร มีพรานป่า แอบดูอสูร แล้วก็มีคน ลุมตี อันนี้ก็เหมือนกับเป็นเวรเป็นกรรมเนี่ย เป็น ประตูนรก เป็นประตู ที่หมายถึง มีเวรมีกรรม มีเจ้ากรรมนายเวร มีเจ้ากรรมนายเวรคอยเฝ้าติดตามมา มีเจ้ากรรมนายเวรจากอีกมิติหนึ่งคอยตามคุณอยู่ คนที่รักจริงคุณน่ะ ไม่มี ถ้าถามว่ามีไหม ถามว่ามีคนที่รักคุณจริงและต้องการปกป้องคุ้มครองคุณไหม มันได้ไพ่ ไม่ดีทั้ง3ใบ คำตอบก็คือไม่มีค่ะ เรามาดูทีมที่2นะคะ คุณมีคนที่รักและปรารถนาในตัวคุณมาก มีใครบางคนที่รักและต้องการคุณมาก เพราะว่าเนี่ยมันไม่น่าเชื่อเลยนะ มันได้ไพ่เมเจอร์ถึง2ใบ และเป็นไพ่ดีด้วย ซึ่งก็คือไพ่ราชินี พ่อมด แล้วก็เด็กผู้มั่งคั่ง มีคนที่รักคุณมาก มาก อาจจะเป็นสามีคุณ ลูกคุณ เมียคุณเงี้ย คุณมีคนที่รักและปรารถนาในตัวคุณมาก คนคนนี้รักคุณมาก ต้องการปกป้องคุ้มครอง ทีมที่3มีคนที่รักและปรารถนาในตัวคุณ มีคนที่รักคุณ แต่ว่ามีคนที่รักคุณมาก แต่ว่าเขาไม่ได้อยู่กับคุณ มีคนที่รักคุณมาก แต่เขาไม่ได้อยู่กับคุณ แล้วคุณก็นั่งรอเขาริมทะเล อันนี้ก็คือการพลัดพราก ไม่จากเป็นก็จากตาย มีการพลัดพราก มีความรัก มีการพลัดพราก มีการรอคอย ทีมที่4มีผู้ชาย2คน แล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งที่รักคุณมาก บอกได้เลยว่ามาก อาจจะเป็นเทวดาประจำตัวคุณที่รักคุณมากก็ได้ มีคนที่รักคุณมาก เป็นคนรวย แล้วก็มีเป็นเนี่ยเทพีแห่งโชคลาภ คุณเป็นคนที่มีเทวดาประจำตัวที่ร่ำรวย คุณมีเทวดาประจำตัวที่รวยมาก หรือคุณอาจจะมีนางฟ้าประจำตัว คุณมีนางฟ้าแม่ทูลหัว ที่จะทำให้คุณเนี่ยรวยรวยรวย ถูกหวยรวย มีคนที่รักคุณมาก แล้วก็เป็นเงินเงินทั้งนั้นเลย เป็น9เหรียญ เป็นราชาเหรียญ มีคนที่รักคุณมาก และเขาจะช่วยให้คุณเนี่ยรวย ช่วยให้คุณเนี่ยมีโชคมีลาภถูกหวย คุณเป็นที่รักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ